วันนี้ผมจะเอาคันนี้ไป warm up กันนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้วิ่งมาหลายเดือนแล้ว ไป รถตู้เนี่ยหัวมันจะสั้นนะ ก็เลยไม่ค่อยต้องระวังเรื่องของหัวสักเท่าไหร่ อันนี้มันมีกระจกทางด้านซ้ายเนี่ย เห็นไหมจะมีสองชั้นนะ เส้นข้างล่างเนี่ยก็จะขีดไว้สำหรับดูใต้ล้อนะ ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะดูแบบตั้งแต่ส่วนตัวถังกลางรถไปจนถึง ไปจนถึงเพดานรถนะครับ ก็คือจะมีกระจกสองชั้นเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มองเห็นรถเต็มคันนะครับ เราจะได้ไม่ต้องห่วงว่าล้อด้านหลังซ้ายเนี่ยจะตกฟุตบาทตกท่อระบายน้ำอะไร โอเค มีกล้องถอยหลัง ก็ขับง่ายขึ้นนิดหน่อยมีกล้อง แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะนะ
ตีวงเข้าที่ให้ดีนะเราอีกออกเข้าเข้าแค่แค่ บาทให้หน่อย เลยว่านะว่าวัดแถวนี้วัด ถึงมาต้องว่าเอถ้าไม่มีคนบัตรถึงมา ถึงนะว่ากันยาวนะนะ
ถึงแล้วอ่ะ ถึง
รถเบากับบัตรถึงแล้วนะ จริงๆมันเวลาแค่ทางตรงเบอร์เรียบให้ทางเรียบเบอร์แค่นิ่งดีแบบนี้
ไม่แรงทอร์กมันร้อยแล้วหรอ เฮ็ดไม่พอขึ้นคนแต่เดี๋ยวแบบคนละเรื่องกับรถนู้นเลย
เอ้ไม่กลัวเลยน้ำมันกลัวระดับวิ่งนั้นไม่กลัวไม่ช่วยเกินนะแต่ว่า <coughs> สู้โอเค
นี่
เนี่ยตีผมไม่ดีเลยเลย
นี่ต้องวัวไม่ใสใช่ไหมพอวัวสั้น ต้องตีวงเฉพาะพุ่งอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย นี่แบบนี้
เอ้ไม่มีปัญหาเลยว่านะแต่เมียงเมียงมาเปิดไม่ใช่ไปไม่ใช่ปรับเลยเลยแต่มันยินปกติร้อยหรอ ดูหนังล่างเลยว่านะ <coughs> เอ้บอกจริงแต่พอห้องโดยสารมันแบบ มันน่ามันน่ายินขาดไหมแต่แบบมันไม่เอื้อเลยฮะ
แป๊บเดียวขึ้นหกสิบแล้วเนี่ยไม่ใช่เหยียบคันเร่งมากเลยอ่ะ
คันเร่งเบาแต่ตอนนี้วิลันยังบอกเลยคันเร่งเบาเราเนี่ย
ทอร์กมันร้อยแล้วเนี่ย
คิดผิวอย่างเดียวคิดผม ผิวรถเนี้ย
ทอร์กมันร้อยนัดจะจังหวะเดี๋ยว
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวจอดเทรานค่ายเทแป๊บเดียวนะ <coughs> ซื้อเทมั่งก่อนก่อนเดี๋ยวปิดให้เรา โอ้
ในนี้
เรามันซื้อเทดูด้วยร้านร้าน เดี๋ยวเดี๋ยวตาต้นไปเลยไปเลยไปเลย
นี่ เหยียบถอได้ไหมเนี่ยฟ้าถอ
ได้ได้ แต่อยากข้าไปเสียนะนะก็แต่ปลายนั้นถึงนะ แต่หลาพอไม่พอผมไม่ใช่
เล่นไม่ปะปอ
พอมันเริ่มตกกันมันไม่ปรับเอาปรับตอนล็อกเสร็จยินก็ยินแบบแคทเลย ยินมันในเครื่องบินเลยว่านั่นแหละถ้าไม่มีเธอจะเก็ตอะไรไปนะ
นั่นเบอร์เป็นฟ้าเลยนะกลางวันนี้
เออนี่โอเคเลยรถนี้ ถือว่ารวมนะรถนี้นะรวมรวมแล้ว
ไม่คุม
มันเก็บซี่มามั่งแต่ว่ากับกูรับได้อยู่แต่ว่า ฟังสายตูตูตูสายเก็บซี่อยู่นะ แต่มันก็เก็บมาโอเคนะว่ะ ช่วงลงช่วงหลังมันก็สุดเดียวพี่ลั่นว่าผมอะไรเนี่ยปึ๊กเลยเห็นป่ะ
ไม่รู้มะ
เออผมอะไรแข็งกว่านี้แม่บึ้งมันมันไม่อะ ถึงนั่งค่านะแกคิดจะประกันไปเองนะ แต่นั้นเราจะบอกตัวรถ แต่ชุกชุกแข้งนี้เวลาเลี้ยวร้อยแต่ไม่ยี่แล้วตัวตั้ง
พวงมาลัยมันวิ่งตรงร้อยแล้ว ทุ่งลมเราไฟแดงอยู่นะไม่ทำงานนะ อย่าสาม อย่าสอง ได้ไหม นี่ไม่เบรกกันเนี่ย ในเวลาลงป่าตองวัดทับพนันเนี่ยเป็นไหมเอา มาจังว่าแบตออนนั่นแรงไม่ออกใส่ว่าปะ
รถนะ
เออ
เออ
พอแบตออนแรงไม่ออกเลย สามสิบสามเก้าสามเก้า
ที่ว่าเดิมสามสิบสิบแปด
อะไรอย่างยิงสิบแปดแล้ว
นี่เพื่อของของมันจะเริ่มสัตุนน้ำมันเถาบ้านเราเลยไอ้ไอ้มันจะ ซึ่งเพราะว่าค่าลบของไอ้
ข้าง
ไอ้ไอ้ไอ้ปตท เย็บเก้าเย็บเก้าแปดเอ็ด
มันกี่เหลียวไปนู่นไหมเอาไฟเหลียวมันไม่เปิดแต่ว่า ก็ไม่รู้เลยครับอยู่กลางนู้น เล่นกับเอไม่วิ่ง
โอ้ยรถข้างหน้าเราออกเลยเนี่ย ปัดเนี่ยเฮ้ยเรา
อืมพังไม่ใช่คนไทยจ้ะ มันเปกันเนี้ย หยุดโรมันเห็นเส้นถึกมันหยุดตามกฎหมายแล้ว
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เพียงพอไว้ก่อนนะครับ ถ้าอยากดูต่อก็กดไลค์นะครับเผื่อโอกาสหน้าผมจะได้ขับคนเดียวจะได้ไม่ต้องพูดภาษาที่ท่านผู้ชมฟังไม่รู้เรื่องนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปละ บ๊ายบาย